พวกเราทุกองค์ทุกคน ที่มาฟังมาฝึกหรือมาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดความเป็นบุญเป็นกุศลกับตัวเอง มีทั้งเก่ามีทั้งใหม่ มีทั้งเข้าใจแนวทางปฏิบัติแล้วและยังไม่ได้เข้าใจในแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลนั่นนะถ้าไม่เข้าใจ ในแนวทางปฏิบัติทำไม่ถูกต้องตามแนวทางปฏิบัติ ผลคือบุญคือกุศลนั่นนะ มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง เอายกตัวอย่างง่ายๆนะ ในขณะที่พวกเราจะนั่ง ฟังเทศน์ฟังธรรม ถ้าเผื่อสติ ระลึกรู้ฟังตั้งใจฟัง บางครั้งบางช่วง เนื้อหาจากการฟังมันไม่ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ทำไมมันจึงเป็นลักษณะนั้น เพราะความเป็นธรรมชาติของธาตุของขันธ์นั่นน่ะรูปร่างกายของเราน่ะ นั่งหลับตา ไม่ได้ถึงสองสามนาที มันจะเกิดง่วงเหงาเหานอนแล้ว โงกง่วงแล้ว ถ้าเป็นลักษณะนี้รู้ตัวลักษณะเนี่ย ในการนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมไม่จำเป็นที่จะต้องหลับตา เดินตาเพียงแต่สังรวม จะไปมองโน้นมองนี่มองนี่มองโน้นก็ใช้ไม่ได้ เดินตาฟังมีสติ ให้รู้ตัวรู้ตัวรู้ตัว ในขณะที่ เราฟังท่านพูดถึงเรื่องอะไร ให้เข้าใจเนื้อหาความหมายในสิ่งที่ท่านพูด อันนี้จึงเป็นประโยชน์สำหรับ พวกเราชาวพุทธ ทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าแม่ขาวนางชีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกคนนั่นแหละ พวกเราทุกองค์ทุกคน <coughs> อย่างน้อยๆให้พวกเราได้เข้าใจพื้นฐาน คำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้มนุษย์ทั้งหลายรู้ตัวว่า บุญมีจริง บาปมีจริง ภพนี้ชาตินี้มีจริงภพหน้าชาติหน้ามีจริง สวรรค์มีจริงนรกมีจริงมรรคผลนิพพานมีจริง นี่สรุปใจความที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ถ้าเผื่อพวกเราไม่ได้มีโอกาสมาศึกษามาพินิจพิจารณา มันจะสงสัย เหมือนคำพูดบางคนบางหมู่บางคณะที่เขาพูดว่า ทำบุญทำบุญได้บุญที่ไหนล่ะ ทานไปสิบบาทก็หมดไปสิบบาท ทานไปร้อยบาทพันบาทก็หมดไปร้อยบาทพันบาท มันได้บุญที่ไหนอ่ะ ความคิดความเห็นของบุคคลบางคนบางหมู่บางคณะ เขาคิดเขาว่าอย่างนี้ก็มี ถ้าคิดอย่างนี้ว่าอย่างนี้นี่เป็นเครื่องแสดงออกบอกลักษณะ <coughs> ของความไม่รู้ ว่าบุญคืออะไร บาปคืออะไร ตรงนี้พื้นฐานสำหรับพวกเรา <coughs> ฟังให้เข้าใจเชื่อตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเถอะที่พระพุทธเจ้าบุญมีจริง อย่าไปดูที่อื่น ตัวบุญตัวบาป ฟังแล้วให้โอปนายโกน้อมเข้ามาสู่กายสู่ใจ ดูกายดูใจของเราก่อน คำว่าตัวบุญ เดี๋ยวนี้พวกเราทุกองค์ทุกคนเป็นตัวมนุษย์ตัวคนไม่ใช่หรือ ตรงนี้ตัวมนุษย์ตัวคนนี่แหละอันนี้ภาษาเราเรียกว่าบุญของเราพาจิตใจมาเกิด ภพนี้ชาตินี้ อันนี้บุญพามาเกิดอันเนี้ย บุญมากบุญน้อยต่างกัน ดูลักษณะกิริยารูปร่างฐานะชีวิตความเป็นอยู่ พวกเรานั่งอยู่นี่มากๆรูปร่างเหมือนกันไม่เอา พูดถึงว่าสัญชาตญาณเจตนา ทุกคนต้องการความสวยความงาม ความสวยความงามพวกเรา มีอย่างภูมิใจพอใจหรือยังความสวยความงามเกิดขึ้นมา นั่นเห็นไหม บางคนก็ขี้ร้ายขี้เหร่ บางคนทุกข์ยากลำบากกากรรม คนประเภทนั้นก็ต้องการอยากจะเกิดขึ้นมาเป็นอย่างนั้นหรือ หรือพ่อแม่คนเหล่านั้นต้องการอยากให้ลูกเกิดขึ้นมาทุกข์ยากลำบากกากรรมขี้ร้ายขี้เหร่ ตรงนี้ <coughs> ให้พวกเรา พิจารณา ตามเหตุตามผลที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านี้จะ สมบูรณ์ที่สุดมีเหตุมีผลดีสมบูรณ์ที่สุด สมมติว่ารูปร่างเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์บุญพามาเกิดก็จริงอยู่ บุญมากบุญน้อยที่เนี่ย บุญมากบุญคือความสมบูรณ์ ชีวิตความเป็นอยู่ต้องการฐานะรูปสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัติความเป็นสมบัติ ดีสมบูรณ์สวยงาม อะไรทุกอย่าง ไม่มีที่ต้องติ ก็แสดงว่า รูปสมบัติของคนคนนั้นน่ะ บุญเขามันมาก คนฐานะดีมั่งมีสีสุข อานิสงส์บุญเขามันมาก บางคนมีชื่อมีเสียงมีสติมีปัญญา บางคนก็โง่เง่าเง่า อันนี้ต่างกันตรงที่ การมา ตั้งใจให้ใจตั้งตั้งสติให้สติตั้งตั้งใจได้ดีตั้งสติได้ดี ความรู้ในสิ่งที่พวกเราต้องการรู้ต้องเพิ่มเติมเสริมความรู้ ให้เอาความรู้ที่เรายังไม่รู้เข้าสู่ใจ ถ้าใจไม่ตั้ง ก็เหมือนอย่างขวดน้ำแก้วน้ำจะเทน้ำลงใส่ มันจะมีในขวดน้ำแก้วน้ำไหม ใจของเราไม่ตั้งสติไม่ตั้ง อำนาจของศีลของธรรมน้ำศีลน้ำธรรมบุญกุศลที่เกิดจากการฟังนั่นนะ มันจะเข้าถึงใจได้ไง ฉะนั้นความหมายตรงนี้ กลัวจะมา ฝึกตั้งใจเป็นตั้งสติเป็นเพื่อทำหน้าที่ให้มันถูกใจมีกำลังสติมีกำลัง มันเป็นกฎธรรมชาติ ใจคือความรู้ใจคือธาตุรู้ จะรู้ตัวได้ดีต่อเนื่องได้ดีก็อาศัยคุณธรรมคือสติ ฉะนั้นการตั้งใจฟัง ป้องกันโงกง่วงง่วงเหงาเหานอน อย่าไปหลับตา เพียงแต่ตั้งรวมระวัง ถ้าเผื่อเราตั้งใจฟังตั้งสติได้ดี เราหลับตาฟังเหมือนนั่งสมาธิ อันนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ฉะนั้นส่วนมากถ้ากำลังใจยังไม่มีกำลังสติยังไม่มีถ้าหลับตามันอะ ไม่กี่นาทีแล้วง่วงง่วง เสียการเสียเวลา ฟังอะไรก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแล้ว มันก็เกิดความสงสัยก็อย่างที่ว่า บุญมีจริงหรือเปล่า บาปมีจริงหรือเปล่า อย่างหลวงปู่พูดให้ฟังเนี่ย จะสงสัยตรงไหนสินะเอา บุญตัวบุญก็คือตัวของพวกเราทุกท่านทุกองค์นี่ตัวบุญ จะบุญมากบุญน้อยก็ดูจากสีความดีชื่อเสียงเกียรติยศ มันไม่เหมือนกันก็แสดงว่า บุญ ไม่เท่ากัน ฉะนั้นจึงให้มีการทำบุญเพิ่มเติมเสริมเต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 ิม ให้พวกเรา มีความดีคือบุญเนี่ย <coughs> มากขึ้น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  ฉะนั้นโอกาสการเวลาที่พวกเราจะรู้ตัวอย่างนี้มาฝึกมาฟังได้อย่างนี้ก็คือ สถานที่ปฏิบัติเหมือนวัดของเรา วัดของเราสถานที่ปฏิบัติของเราในขณะนี้ <coughs> ถ้าเผื่อพวกเราไม่ได้ ตั้งใจฟังมีแต่เสียงธรรมะ เสียงอื่นจะไม่มีมันเงียบเหมือนอยู่กับ กลางป่ากลางดงกลางภูกลางเขา แต่ท่ามกลางของความเงียบความคิดเห็นของมนุษย์คนเราเนี่ยทีเนี้ย ส่วนมากมันเข้าใจผิด ถ้าไปเจอความเงียบ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนล่ะ มันจะเข้าใจผิด เข้าใจผิดยังไงไปเจอความเงียบมันจะเกิดความเงียบเหงา เศร้าใจ ว้าเหวเป็นทุกข์ คนนั่นไปไหนคนนี้ไปไหน ลำพึงลำพัน ไปเจอความเงียบ ส่วนมากมันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าท่ามกลางของความเงียบ เหมือนอย่างที่พวกเรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ ถ้าหลวงปู่ไม่ได้อธิบายเสียงธรรมภาคปฏิบัติ มันไม่มีเสียงอะไรเลย มันเกิดความเงียบมันปรากฏความเงียบมันแสดงความเงียบแต่ทำความเข้าใจว่า ความเงียบนี่นะให้เป็นความเงียบสงบ มันคนละเรื่องกับเงียบเหงาเงียบเหงานะ เงียบสงบ ให้เกิดความพอใจกับความเงียบสงบ ถ้าไม่พอใจ มันจะฟุ้งซ่านว้าเหว เครียดมาก รำคาญ มันอยู่ไม่ได้ ถ้าเป็นลักษณะนี้การแก้ไขก็อย่างว่านี่แหละ <coughs> เราอยู่ในท่ามกลางของความเงียบให้เป็นความเงียบสงบยินดีพอใจ ทำความเงียบสงบภายในจิตใจสดชื่นรื่นเริงแจ่มใส ภายใต้ความสำนึกส่วนลึกของหัวใจ ให้จิตใจของพวกเรามีแต่ความดีให้จิตใจของพวกเรามีแต่ความเป็นบุญเป็นกุศลที่พวกเรามาฟังมาฝึก ถ้าฟังเข้าใจอย่างนี้ฝึกใจของพวกเราลักษณะอย่างนี้ มันเกิดความเป็นบุญ ส่วนร่างกายของพวกเราก็สงบแล้วไม่มีจำเป็นอะไรพวกเราไม่ลุกไปลุกมา วาจาก็เหมือนกัน ไม่มีธุระอะไรพวกเราไม่พูด มันเหลือแต่อารมณ์ความคิดของใจเท่านั้นมันวุ่นกันอยู่นั่น ทำไมมันจึงเป็นลักษณะนั้น เพราะสิ่งที่มีในใจเรานั่นน่ะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้รู้แล้ว สิ่งที่มีในใจมนุษย์คนเราสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย มันมีโลภ มีโกรธมีหลง มีตัณหา ป้าตัวพี่น้องญาติโยมพี่น้องลูกหลาน สิ่งที่มีในใจ กิเลสโลภโกรธหลงฟังแต่ชื่อมันเป็นไร มันดีเมื่อไหร่น่าฟังเมื่อไหร่ โกรธโลภหลง ให้มาเรียนรู้ใช้ความฉลาด เมื่อมาเรียนรู้ใช้ความฉลาดท่ามกลางของความเงียบหน้าที่ของพวกเรา ให้เปลี่ยนอารมณ์ทีเนี่ย <coughs> เพราะพวกเรา มาอยู่เนี่ย ปฏิบัติในศีลในธรรมรักษาศีลรักษาธรรมนะ ศีลธรรมศีลธรรมถ้าว่าเป็นภาษาพวกเราก็ หมายถึงอารมณ์นั่นละ ภาษาพวกเราน่ะ ศีล <coughs> เว้นจากความชั่วตามสิกขาบทพวกเราไม่ได้ทำความชั่วตามสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าห้าม แต่ในขณะนี้ ดูศีลในใจของเรา ศีลในใจคือ <coughs> อารมณ์ <coughs> ศีลคือความเรียบร้อยนะ เมื่อศีลคือความเรียบร้อยหมายถึงอารมณ์ เราก็พยายามวางเรื่องอารมณ์ของกิเลสหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญ เราไม่นึกเราไม่คิดอารมณ์ของกิเลสประเภทนั้น เราจะมากลับตั้งใจให้อารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อย เมื่อเรียนรู้แล้วก็มาฝึกนี่แหละฝึกใจ ให้ใจของเราอยู่ในอารมณ์ของศีลของธรรมศีลคือความเรียบร้อย หรือศีลคือความปกติ อารมณ์ดีอารมณ์เป็นปกติอารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยสดชื่นรื่นเริงยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจดีงามความเรียบร้อยมีที่ใดมันเกิดความงามขึ้นตรงนั้น แต่นั้น มนุษย์คนเราจิตใจต้องการ ความดีความงาม แล้วไปหาแต่ทางนอกไปทำแต่ทางนอก ความจริงแล้ว ความดีความงามนั่นน่ะ มันควรจะให้มี จากใจของเราก่อนเกิดขึ้นจากใจของเราก่อน อันนี้ในทางที่ถูก แต่นั้นความดีความงามของใจเรามาฝึกเดี๋ยวนี้ฟังแล้วฝึกเออความงามจะเกิดขึ้นความดีก็เกิดขึ้นกับใจก็ดูอารมณ์นั่นละ อารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยสดชื่นรื่นเริงแจ่มใสจิตใจก็ดีงามอันนี้คือเรามาฟังให้เข้าใจแล้วฝึกทำใจของเรามันเป็นในลักษณะนี้ เอาทีนี้ต่อไปให้พวกเราทำสมาธิทำความสงบฟังทำ ภาคปฏิบัติจากเครื่องบันทึกเสียงขององค์หลวงตาต่อที่นี่ ถ้าเผื่อพวกเราตั้งใจฟังแนวทางปฏิบัติ เพราะพวกเรากำลังปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้ นักบวชกับปฏิบัติตามแนวทางของนักบวช อุบาสกอุบาสิกาก็ปฏิบัติตามแนวทางของอุบาสกอุบาสิกา ผลการปฏิบัติทางที่ดีที่ถูกนั่นน่ะ จะไปสงสัย ผลการปฏิบัติ ในทางที่ดีที่ถูก ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้สมบัติ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ฉะนั้นการปฏิบัติเพื่อเดินทาง จุดหมายปลายทางของพวกเรา กับนิพพานสมบัตินิพพานสุข ฉะนั้นพี่น้องญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา อย่างน้อยๆก็อยู่ในฐานะของมนุษย์สมบัติหรือเป็นเทพบุตรเทวดาเป็นพระอินทร์พระพรหม เสวยสมบัติความเป็นทิพย์ อันนี้การสร้างบุญการทำบุญ บุญคุ้มครองบุญปกป้องบุญรักษาบุญนำจิตนำใจของพวกเรา ไปสู่สมบัติเหล่านี้ ถ้าจิตใจไม่มีบุญที่เนี่ย สัตว์เดรัจฉานทุกประเภทมากขนาดไหนในน้ำบนบก เปรตผีอสุรกายสัตว์นรก ก็หมายถึงว่าจิตใจที่ ไม่มีบุญนั่นแหละ ตรงนี้บางคนเนี่ยสงสัยว่าเปรตผีสัตว์นรกมันเป็นยังไง ก็ดูใจของมนุษย์คนเราโดยเฉพาะดูใจของเรานั่นแหละ มองเห็นเป็นตัวเป็นตนไหมตัวเปรตตัวผี ตัวสัตว์นรก มันมองไม่เห็น มองเห็นแต่ลักษณะอันนั้น ที่จะไปเกิดเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกลักษณะนั้นคือทุกข์ ถ้าทุกข์ใจป้าโถพี่น้องญาติโยม พี่น้องลูกหลานจะไปสงสัยอะไรทุกข์เหมือนเปรตทุกข์เหมือนผี ทุกข์เหมือนสัตว์นรก ฉะนั้นมาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเอาน้ำศีลน้ำธรรมเนี่ย ล่างออกสาความทุกข์ประเภทนั้นอายุในขอบเขตของ แนวทางปฏิบัติอานิสงส์ที่เกิดขึ้นกับ พวกเรา มาฟังมาฝึกมาปฏิบัติ อย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียการอย่าให้เสียเวลาของพวกเราความหมายนั่นน่ะ เออวันนี้เห็นว่าพอสมควรเจเวลาเลิกเปลี่ยนในบทของใครของเราเอาทีเนี้ยพวกโยมเลิกไปก่อน